ครูบาอาจารย์ท่านโดยเฉพาะหลวงปู่ดู่เนี่ยท่านสอน การปฏิบัติเนี่ย มันเหมือนกับการที่เราทานอาหาร การทานอาหารนั้นเป็นการที่นำเอาอาหารเข้ามาเนี่ยเป็นการหล่อเลี้ยงธาตุขันธ์ นะ การหล่อเลี้ยงธาตุขันธ์นั้นมันแค่อัตภาพเดียว อัตภาพเดียวที่เรามีอายุ จะ10 ปี 20 ปี 30 ปีเท่าไหร่ก็แล้วแต่เนี่ย คือมันหล่อเลี้ยงได้แค่ธาตุขันธ์แค่อัตภาพเดียว แต่ส่วน อาหารของใจ นั่นมันติดตามเราไปทุกภพทุกชาติ หลวงปู่ดู่ท่านจึงยกย่องว่าการปฏิบัติ สมัยก่อนหลวงปู่ท่านไม่เรียกว่าการปฏิบัติสมถะวิปัสสนา หรือว่าเรียกว่ากรรมฐานหลวงปู่ท่านไม่พูดเลย ท่านพูดอย่างเดียวว่าไปทำงาน สมัยก่อนการพูดของหลวงปู่นี่ประโยคเดียวนะการทำงานคือการทำงานของใจ ถ้าเราฟังดูเหมือนไปทำการงานอะไร นะแต่หลวงปู่ท่านบอกว่าทำงานนั้นเป็นการทำงานของใจ ก็คือการที่ไปดื่มไปกินอาหารกับใจของเรา นะถ้าตราบใดที่แกยังกินอาหารอยู่วันหนึ่ง3 เวลา หรืออาจมากกว่านั้น หลวงปู่ท่านจะพูดแก่ๆนะ พูดแก่ผู้ฆ่า นะ ถ้าเราไม่รู้จักกินอาหารของใจเลยเนี่ยชีวิตมันจะเปล่าประโยชน์ เมื่ออย่างที่เราสวดที่เราสาธยายแต่ละวันแต่ละวันแต่ละวัน การสาธยายถึงการคิดการพิจารณาในหลักธรรมะ ให้เห็นว่าสังขารนี้มันไม่เที่ยง นะสังขารนี้มันไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน นะสังขารนี้มันเป็นทุกข์ อาการที่มาคิดภาวนาอย่างนี้อยู่เนืองๆพิจารณาอย่างนี้เสมอๆเนี่ย พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านยกย่อง ว่าบุคคลที่มีชีวิตอยู่เพียงราตรีเดียวเนี่ย แต่มีความคิดมีพิจารณาอย่างนี้เกิดขึ้น ให้เกิดแนววิปัสสนาญาณเกิดขึ้นท่าน ทรงยกย่อง องค์พระศาสดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านทรงยกย่องว่าดีกว่าบุคคลที่มีอายุยืนนานถึง100 ปี แต่ไม่ได้มีสิ่งนี้อยู่ในใจเลย อันนี้เป็นสิ่งที่พระพุทธองค์ท่านยกย่องมาถึงความยกย่องของครูบาอาจารย์อย่างหลวงปู่ดู่เนี่ย ท่านก็ยกย่องเสมอๆนะท่านบอกว่าการ ทำสมาธิทำจิตให้เป็นกุศลได้เนี่ยเพียงชั่วสงบระยะระดับหนึ่ง ท่านก็เปรียบเทียบแบบคำโบราณว่าขนาดว่าช้างกระดิกหู คือมันพับหูได้พับเดียว นะวาระเดียว งูแลบลิ้นกับมือเหมือนว่า งูนี่มัน เอาลิ้นของมันออกมาแล้วมาหดกลับเข้าไปเนี่ยมันเร็วมาก นะท่านบอกว่ามันมีกุศลมากกว่า การที่เราทำบุญตักบาตรจนขันทะลุอันนี้คือคำพูดของหลวงปู่ดู่ท่านพูดเปรียบเทียบไว้ คำว่าขันทะลุหมายถึงคนโบราณนี่ท่านใช้ขันเนี่ยไม่ใช่ขันพลาสติกเนาะ ไม่ใช่ขันพลาสติก แล้วก็ไม่ใช่ขันอลูมิเนียม มายุคอย่างสมัยเราที่มันมีขันพลาสติกขันอลูมิเนียม สมัยโบราณท่านใช้ขันลงหิน ไอ้ขันลงหินนี่เป็นขันที่คนโบราณเนี่ยเขาใช้สำหรับใส่ข้าวเพื่อใส่บาตร โดยเฉพาะ นะก็คือการใส่บาตรสมัยโบราณเนี่ยเขาก็จะตักข้าวใส่ขันลงหินอันนี้คือวัฒนธรรมประเพณีของคนภาคกลาง ที่อาตมาเกิดมาก็ทันได้เห็นอยู่ว่าขันลงหินมันมีลักษณะ ที่มันเป็นโลหะผสมกัน นะแล้วมีความก้องมีความกังวานแล้วมันก็หนา หนาถ้าเอา ปากหรือวัตพีเนี่ยกระทบ ปากนั่นก็เป็นโลหะที่มันลักษณะเดียวกับขันลงหินนั่นนะเป็นโลหะที่ผสมกัน เสียงมันจะก้องเสียงมันจะกังวาน ทำไมจึงเป็นเช่นนั้น อาตมาก็เคยมีความสงสัยทำไมจะต้องใช้ลงหินขันลงหิน จนกระทั่งมาเป็นพระภิกษุ ถึงจะได้รู้ว่าประโยชน์ของขันลงหินมันคืออะไร ท่านมีความเข้าใจบ้างไหมว่า ทำไมคนโบราณเขาถึงใช้ขันลงหิน อาตมาอาจจะ ถ้าถามท่านคงจะไม่ได้คำตอบเนาะ อาตมาก็ไม่ได้คำตอบตอนที่เป็นเด็กนั่นแหละเรายังไม่เข้าใจความหมายของขันลงหิน <coughs> จนทั้งมาบวช ครูบาอาจารย์ท่านสอนขณะที่เราทำกิจในพุทธศาสนา มีการทำวัดสวดมนต์ นะมีการสรรเสริญพระรัตนตรัยพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ เริ่มต้นเนี่ย ก็มีการเตือนกันมีการเรียกกัน การเตือนการเรียกให้รู้ว่าขณะนี้เป็นเวลาของสงฆ์ที่จะพุทธวัดปฏิบัติธรรมแล้ว โบราณท่านก็ใช้ระฆัง ใช้ระฆัง คือการตีระฆังเพื่อ ปลุก พระในวัดให้ตื่น แล้วก็มาทำกิจ อันนี้เป็นสิ่งที่โบราณเขาวางแบบเอาไว้ แต่ความจริงแล้วมันประโยชน์มามากกว่าการปลุกพระ แล้วการกำหนดเวลาว่าเวลานี้เป็นเวลาทำวัดเช้ามืด เวลานี้ทำวัดเช้าเวลานี้ทำวัดเย็น ประเพณีของ การปฏิบัติทางวัดทางภาค กลางๆที่ยังมีความเคร่งครัดอยู่ในการปฏิบัติในการทำกิจต่างๆในศาสนกิจเนี่ยก็จะมีทำวัดเช้ามืด คือประมาณตี 4ถึงตี 5เนี่ยก็ทำวัดรอบหนึ่ง แล้วก็จะมาทำอีกทีตอน 7 นาฬิกาคือหลังจากบิณฑบาตแล้วหรือว่าหลังจากฉันแล้วก็เรียกว่าทำวัดเช้า แล้วก็มาช่วงของเวลาทำวัดเย็นอาจจะเป็น5 โมง 6 โมงหรืออะไรก็แล้วแต่ จะนัดหมายกันแต่ละวัดแต่ละวัด นะทีนี้การตีระฆังเนี่ยทีแรกอาตมาก็นึกว่าตีระฆังแค่เรียกพระกำหนดมาประชุมมาทำกิจความจริงครูบาอาจารย์ท่านบอกว่ามันไม่ใช่ประมาณแค่นั้น เพราะการตีระฆังเนี่ย ท่านให้กำหนดว่าการตีระฆังเป็นการบอกประกาศให้บรรดาเทพพรหมเทวดาได้รู้ <laughs> ทีแรกเราก็ไม่เข้าใจ ท่านบอกการกำหนดในการตีระฆังเนี่ยวันนี้อาตมาขอ ชี้แจงนิดนึงนะเพื่อให้สิ่งที่เรื่องที่ประเทศบรรยาย ถ้าบอกกับบุคคลที่ตีระฆังนี่มีความสำคัญ มีความสำคัญก็คือเป็นเหมือนโฆสกะเทพบุตร โฆสกะเทพบุตรหมายถึงว่าเป็น เทพ ประเภทที่ว่าจะต้องไปบอกเรื่องการกุศลต่างๆอย่างสมัยพุทธกาลพระเจ้าขึ้นไปโปรดพุทธมารดาก็จะมีเทพองค์หนึ่งที่ใช้นามว่าโฆสกะเทพบุตร ก็จะไปประกาศบอกบรรดา เทพเทวดาทั้งหลายทั้งปวงที่อยู่ในสุคตินั้นน่ะให้มาฟังธรรม เป็นคนประกาศข่าวเรียกว่าโฆสกะเทพบุตรสำหรับพระที่ท่านมาตีระฆังเนี่ยครูบาอาจารย์ท่านสอน นะให้กำหนด ที่เสียงระฆัง พอตีกัง ท่านให้กำหนดเสียงนั้นไป ขึ้นไปถึงเทวดาไปถึงพรหม <laughs> อันนี้คือนโยบายของโบราณท่านสอนเอาไว้ ทีนี้ก็มาพูดถึงเรื่องขันลงหิน ที่แรกเราก็นึกว่าแค่ทำบุญธรรมดาธรรมดาขันลงหินความจริงขันลงหินนั้นมันเสียงมันก้อง <laughs> เสียงมันก้องท่านต้องการให้ประกาศให้รู้ นะฮะให้เทวดารู้มาอนุโมทนาว่าสัตว์ขณะนี้เนี่ยพุทธบริษัท กำลัง ตักบาตรอยู่ใช่ไหมเสียงที่ ปากคือตะพีนะมันกระทบ กับขันลงหินนะเสียงมันจะก้องกังวาน โบราณเขาจะ ยกที่หนึ่งเขาจะนึกถึงพระพุทธเจ้าหรือพุทโธธัมโมสังโฆอย่างแต่เขาจะเคาะก่อน <laughs> เคาะขันลงหินก่อนเคาะขันหินว่าขณะนี้เวลานี้จะทำบุญตักบาตรแล้วนะเป็นการบอกประกาศให้เทวดาได้รับรู้ <laughs> เราก็ ได้สติปัญญาได้ความรู้เนาะอันนี้คือเรื่องของโบราณท่านแล้วขันลงหินนี่มันมีความหนา ถ้ามาเปรียบเทียบกับปัจจุบันในโลหะเนี่ยขันลงหินก็หนาประมาณน่าจะ2 มิลขึ้น นะ2 มิลขึ้น ก็1 ใน 5 ส่วนของเซนติเมตรนะประมาณ2 มิลมันมีความหนา นั่นการที่จะตักบาตรจนทั้ง ความหนาของขันลงหินนี้มันทะลุเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ว่าหมดอายุขัยยังไม่ทะลุเลย กลับมาเกิดอีก3 วาระมาตักบาตรนั่นคงยังไม่ทะลุนะ อันนี้ก็คือสิ่งที่หลวงปู่ดูท่านได้ชื่นชมและท่านก็แนะนำว่าการกระทำอย่างเนี้ยมันเป็นบุญกุศลคือการที่มาทำงานทั้งใจ มันเป็นบุญกุศลอย่างมหาศาล นะมันมากกว่าสิ่งอื่นๆที่เรามา แสวงหาทรัพย์สินสิ่งอื่นเนี่ย ถึงจะทำบุญสร้างวิหารทานสร้างธรรมทานอะไรท่านก็ยังเปรียบเทียบว่าไม่เท่ากับการที่ เข้าถึงสมาธิจิต ในชั่วขณะหนึ่งนะ